วันทิ่15มงคลจักรวาลใหญ่เศรษฐธิติมหิเตโชเชสิทธิมหิดฏิมหาคุณาปริมิตตะอุญญาติการัสสภันดาลายะนิวาระาสมัสตัาาตสพระขวัญโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธสัสสะทวติงสมาหาปุริสาละคณานุภาเวนะอาสิตยัง พยัญชนะนุภาณนาอตุตละสัตะมังคลานุภาพเวนะสัมพันนะลังศียานุภาพเวนะเกตุมารานุภาพเวนะทัศปรมิตานุภาพเวนะทัศปรมิตานุภาพเวนะทัศปรมัตตปาลามิตานุภาพเวนะสีรสมาธิปัญญาณุภาพเวนะพุทธานุภาพเวนะธัมมานุภาพเวนะสังฆานุภาพเวนะเตชานุภาพเวนะอินทานุภาพเวนะพระรานุภาเวนะนยัธรรมมานุภาพเวนะตตุลาสีติสหัสสะธรรมขันธานุภาพเวนะนว่าโลกุตตละธรรมมานุภาพเวนะ อ <God>. ั้งคิกกรมมัคคานุภาพเวนะอัตถสปาริมิตานาุภาพเวนะทัสปพิญญานุภาพเวนะตะตุสัจญาณุภาพเวนะทัสสะภะระญาณุภาพเวนะสัพพนยุตายานุภาพเวนะเมตการุณิกามุทิตาอุเบกานุภาพเวนะสัพพปริตานุภาพเวนะตัตานะ ยัสลานานุภ้าเวนะตุนหังสัพพะโลคัสโขุปทวะทุกขะโทมะนัุปปยาสาวิัสตุสัพะอันตรายาปีวินสตุสัพพะสังกัมปตา,มตา,าตุนหังสมิสตุทีขายุตตาตุนหังโหตุสตวัตสาชีเวนะสะมังคิโกโหตุสัพพัทาอกาสัปปตวะนะภูมิคังคามหาสมุทาอรักกาเทวตาสัทธาตุมเหนอนุรักขันตุ พระวัตถุสัพพะมังคะลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุตานุภาเวนะสัทธาสติพ่อวันตุเตพาอวัตถุสัพพะมังคะลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสติพ่อวันตุเตนะคาตะยักขะพุตานะ ราะว่าตัวสภาพังคันนักขันตัวสภาพเทวตาสภาพสังขารุภาเวนะสตานติพัทเวนะขันตยขันุตานังปปะหานิวรณาปริตสานุภาเวนะสันตราเตตังอุปทเวนะขันตายขาพุตานังปปะหานิวรณาปริตสานุภาเวนะสันตราเตตังอุปทเวบทที่๖พระเท迦ตนะกตถาอติตังนะวะมั พะเมื่อยยะนาปติกังเขียนาคตังบุคคลไม่ครคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คนมุ่งหวังถึงที่ยังมาไม่ถึงยะถาที่ตัมปินันตังอปัตัิจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วพวกนั้ก็เป็นอะไรไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอยังไม่ถึงปัจจุบันันเตโยธรรมตถาตถาวิปัสสติอสังพีลังอสังุปังตังวิทามนุพลุอเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมในปัจจุบันไม่งอนเงานไม่ค่อนแคนในธรรมนั้นบุคคลนั้นเพิ่งเจริญธรรมนั้นน่เนื่ยให้บุพพงอักาโ พระนางสุเบธังความความเพียรแตนในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันเพิ่งนั้นหิโนสสำคัญลันเตน,นะมหาเสนีห์นับมจุนาพมมเพราะว่าความผิดเพี้ยงกับมาจุราผู้มีแต่นั้นใหญ่นั้นย่อมไม่มีกัเราทั้งหลายเอวังวิหารนีมาต่ปิงอโหรัตตะมะตันทิตังตังเวฟันเทกะรัโตตีสันโตอจิกเตมุนีติพระผู้มีพระมุนีผู้สงบย่อมเนี่ยบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เจ็ดชั้นทั้งวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีอะไรดีหนึ่งเจริญด้วยประการเชนนี้แหละ บทที่17อภินาปันจะเวคณปะทะชนะธรรมโมมหิฉลังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่เป็นไม่ได้พยาธิฏมโมมหิพยาธิยญาอนาติโตเราก็ความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไม่ได้มาณะธรรมโมมหิมาณะนอนาติโตเรามีธรมตาเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตาเป็นไม่ได้สามเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาพะโววินาพะโวเราจะระเบิดเป็นต่างๆคือจะต้องได้พัดพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมัน กัมโกมหิการมัตายโทกรมายโยนิกรมพันธุกรมปฏิสุรานโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริษามิกาลยานางวาปะกังวาตัสตายาโตทายาโทเพราะวิสามิเราจะทํากรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทที่จะต้องได้รับผลกรรมหนังสือไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเพยงบทที่สิบแปดผมไม่หันภาวนามิตายใหญ่ เอวเมสุตัยการสมัญย,ยังพระกวาฝักวัติยังมิหาตติเจตะวะเนอาานอาถพินธรรมกัสสารเมตตาลักโขพระาวาพิขวมันเตสีพิกโวติทะ พระธรรมเตติเตภิกขุพระเขวัตโตปัญจสุสมพระเข้าวะเอตตะมะโวจ่เมตยะภิกเวเตตมุติยะอาศัยวิตายะภาวิตายะภาวริกตาญาณิกตายะวัตถุกตาญานุติตายะปริจิตายะสุสสมารทายะเอกาทัสาริสังสารปิกังขาการเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปานิวัตินาปกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมุสานังปิโยโหติเทวตานรันตินาสักีวาวิหะวิสังวาสัตถังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขตัมันโนวิปัสสิทธิ อาศังโมโหกาลังกาโลติอุตลิงอปะติวิจันโตปรมาโลกุปโคโหติเมตยาภิกขเวเจโตมมตยะเสวิตายะภาวิตายาอาวุธิกตายะยานิกตายะวัตุกตายะอนุทิตายะปาริจิตายะสุสาวรธาายะอิเมเอกาสะสังสังสารติคังขาอาทิอนุทโสภะรณาเมตตาเจโตมุติอาทิอนุทิโสภะรณาเมตตาเจโตมิมิมุติตติ ทิสาพรณาเมตตาเจโตมุติกติหักลิหอโอทิโสพระณาเมตาเจโตมุติกติหักลิหิโอทิโสพัลณาเมตตาเจโตมุติปัจจหักลิหโทิโสพระณาเมตาเจโตมุติกตหักลิหิโอทิโสพระณาเมตตาเจโตมุติทั่หักลิหิทิสาพรณาเมตาเจโตมุติกตเมหิปัจจหักลิหอโทิโสพรณาเมตาเจโตมุติ สัพเพสตานิรามยปัจจานิฆาสุขีตนะเบหาลันตุสัพเพปนาเวรามยปัจจานิคาสุขีตนะเบหาลันตุสัพเพปุตานวรามยปัจจานิคาสุขีตนะเบหาลันตุสัพเพปุกลาเวรามยปัจจานิคาสุขีตนะเบหาลันตุสัพเพอันตวะ่าริลย์ญปนนาเวรามยปัจจานิคาสุขีตนะเบหาลันตูเมหิปัญญากาหะกัลหิอนุทิศพนนาเมตตาเจโตมุติคตาเมหิสัตหะกัลหิอนุทิศพนนาเมตตาเจตโตมิสัพ ขาอิทิโยเวลามยาปชานิกาสุขีตนามิหารันตุสเปปุริสาเวลามยาปชานิกาสุขีตนามิหารันตุสเปอนิยาเวลามยาปชาอนิคาสุขีตนามิหารันตุสเปอนาลิยาเวลามยาปชานิกาสุขีตนามิหารันตุสเปเทวาเวลามยาปชาอนิคาสุขีตนามิหารันตุสเปมนุษสาเวลามยาปชานิกาสุขีตนามิหารันตุสเปวินิปติกาเวลามยาปชานิกาสุขีตนามิหารันตุอิเมหิทัสสังฆะลิหิตโสพภณนาเมีตาเจโตเนติ

กุลติมายะปุกทิสายะสัตตาเวรามยปัจจานิกาสุขีตะนำไปหาลันตุสเปปชิมายะทิสายะสัตตาเวรามยปัจจานิกาสุขีตะนำไปหาลันตุสเปนตรายะทิสายะสัตตาเวรามยปัจจานิกาสุขีตะนำไปหาลันตุสเปรทกินายะทิสายะสัตตาเวรามยปัจจานิกาสุขีจะนำไปะหาลันตุสเปปริมายะนุสิสายะสัตตาเวรามยปัจจานิกาสุขีตะนำไปหาลันตุสเปนตระลายะนุสิสายะสัตตาเวรามย ปัานิญาสุขญตปัาัาปันตุสัปทญาายะนิาปายัสสาาปัราปยปัญาปัาัญาปัญิาาปัญญาปัปัาปาัาัญญาัสาปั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 ญาปัาปัญาาปัาัปัญาาปาายะญญาัญาปัาปัาปัญาปัาัญปาปัญาสัปัาปปาัาปปาาัาัาสปัาปะ ปานาเวลามยาปชานีคาสุขีตรามิหารันตุสเปตะกายาทิสายะปานาเวลามยาปชานีคาสุขีตรามิหารันตุสเปตะกินายาทิสายะปานาเวลามยาปชานีคาสุขีตรามิหารันตุสเปปชิมายาทิสายะปานาเวลามยาปชานีคาสุขีตรามิหารันตุ สเปยุตตะลายนะอนุทิศายะปานาเวรามยปัชานิคาสุขีตระหนมิหารันตุสเปยทักกินายะอนุทิศายะปานาเวรามยปัชานิคาสุขีตระหนมิหารันตุสเปยทิมายะทิศายะปานาเวรามยปัชานิคาสุขีตระหนมิหารันตุสเปยบริมายะทิศายะปานาเวรามยปัชานิคาสุขีตระหนมิหารันตุสเปปฏิมายะทิศายะปูตาเวรามยปัชานิคาสุขีตระหนมิหารันตุสเปปรจิมายะทิศายะปูตาเวรามยปัชานิคาสุขีตระหนมิหารันตุ สเปอุตระยัติทิสายะปูตาเวลามยาปจานิคาสุขีธนามิหารันตุสเปอตะคินายะติทิสายะปูตาเวลามยาปจานิคาสุขีธนามิหารันตุสเปอพระิมายะอนุทิสายะปูตาเวลามยาปจานิคาสุขีธนามิหารันตุสเปอปชิมายะอนุทิสายะปูตาเวลามยาปจานิคาสุขีตนามิหารันตุสเปอุตระยัตอนุทิสายะปูตาเวลามยาปจานิคาสุขีตนามิหารันตุสเปอตะคินายัติอนุทิสายะปูตาเวลาปยาปจา นิคาสุขีตัณหะรันตุสเปปุริมายะทิสายะภูตาเวรามยาปจจานิคาสุขีตัณหะรันตุสเปปุริมายะทิสายะ ปุคลาเวราเมียปจานิกาสุขีตนามิหารันตุสเปปชิมายะทิสายะปุคลาเวราเมียปจานิกาสุขีตนามิหารันตุสเปนตระายะทิสายะปุคลาเวราเมียปจานิกาสุขีตนามิหารันตุสเปทักขินายะทิสายะปุคลาเวราเมียปจานิกาสุขีตนามิหารันตุสเปทักขินายะทิสายะปุคลาเวราเมียปจานิกาสุขีตนามิหารันตุสเปปริมายะอนุทิสายะปุคลาเวราเมียปจานิกาสุขีตนามิหารันตุสเปปชิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราเมียปจานิกาสุขีตนาม ลนตูสเปรญานุวิษายาปุกลาเวลามยปชาอานิคาสุขีทานมหาหลานตุสเปตะทกขินายาณุวิสายาปุกลาเวลามียปชาานิคาสุขีทานมหานตูสเปริมายาทิสายาปุกลาเวลามยาปชาอานิฆาสุขีตานมหาลานต

เพระปริยาปนาเวลาปริยาปจานิคาสุขีตัณหมิหารันตุสเปอุตรายะอนุทิสายะอัตตเพราะว่าปริยาปนาเวลาปริยาปจานิคาสุขีตัณหมิหารันตุสเปทกินายะอนุทิสายะอัตตเพราะว่าปริยาปนาเวลาปริยาปจานิคาสุขีตัณหมิหารันตุสเปเหตทิมายะทิสายะอัตตเพราะว่าปริยาปนาเวลาปริยาปจานิคาสุขีตัณหมิหารันตุสเปเหตุิมายะทิสายะอัตตเพราะว่าปริยาปนาเวลาปริยาปจานิคาสุขีตัณหมิหารันตุสปะปุริตมายะทิสาย ิโยอเิรามยาปชานิคาสุขีตนไปหารันตุสพปชิมายาทิสายะอิทิโย่เิรามีาปชานิคาสุขีตนำไปหารันตุสพอุตรายาทิสายาญาติโย่เิรามีาปชานิคาสุขีตนไปหารันตุสัพพระฤทิมายาอนุทิสายะอิทิโย่ิรามยาปชานิคาสุขีตนไปหารันตุสพปชิมายาอนุทิสายะ อิทิโยเวลามยาปัานิคาสุขีธนมหาันตูสปาตรายันทิสายะอิทิโยเวลามยปัานิคาสุขีธนามหาลันตูสปาทัินายะอนุทิสายะอิทิโยเวลามยปัานิคาสุขีธนามหาันตูสปาที่มายาทิสายะอิทิโยเวลามยปัานิคาสุขีธนามห่ลันตูสปาอุโุริมายะทิสายะอิทิโยเวลามหญญัติปัิญานิคารสุขีธนามห่ลันตูสเปปราิมายะทิสายะปุริษาเวลาบัปญาติปัญรานิคารสุ ยักษปุริสาเวลาญาปชานิกาสุขีราเมหานันตุสเพปัจินายักทิสายัปุริสาเวลาญาปชานิกาสุขีตานันเหาลันตุสัพเปปชิมายัญทิสายัปุริสาเวลาญาปชานิกาสุขีตานัน อริหารันตุสเปยุตระายะอนุทิศายะปุริสาเวรามยญาปจานิฆาสุขีธนามิหารันตุสเปยกคินายะอนุทิสายะปุริสาเวรามยญาปจานิฆาสุขีธนามิหารันตุสเปยเฮติมายะทิสายะปุริสาเวรามยญาปชานิฆาสุขีธนามิหารันตุสเปวบริมายะทิสายะปุริสาเวรามยญาปจานิฆาสุขีธนามิหารันตุสเปปุรติมายะทิสายะอนิยาเวรามยญาปจานิฆาสุขีธนามิหารันตุสเป

สุขีธรรมแห่รันตุสเปตตะินายานทิสัยะอริยาเวลามยาปัชานิคาสุขีธรรมแห่รันตุสเปปรัิมายานุทิสัยยะอริยาเวลามยาปัชานิคาสุขีธรรมแห่รันตุสเปปรัิมายานุทิสัยยะอริยาเวลามยาปัชานิคาสุขีธรรมแห่รันตุสเปอุจนาญอนุทิสัยยะอริยาเวลามยาปัชานิคาสุขีธรรมแห่รันตุสเปตตะกินายานทิสัยยะอริยาเวลามยาปัชานิคาสุขีธรรมแห่รันตุสเปตทิมายานทิสัยยะอริยาเวลามยาปัชานิคาสุขีธรรมแห่รันตุสเปปปุริมายานทิ ิสายะอนิยาเวลาปยาปชานี้าสุขีตรมหารันตุสเปปิมายาทิสายะอนาิยาเวลาปยาปชะนาสุขีตรมหารันตูสเปปริมายาทิสายะอนาริยาเวลาปยาปชะนิฆาสุขีตระมมหารันตูสเปอุตรายาทิสายะอนาริยาเวลาปยาปชานี้าสุขีตรมหารันตุสเปปินายาทิสายะอนาิยาเวลาปยาปช อานิคาสุขีตระมหาลันตุสัพิสเปปราชิมายาอนุทิศายะนัลิยาเวรามยาปจานิคาสุขีตระมหาลันตุสัพเพปราชิมายาอนุทิศายะอนัลิยาเวรามยาปจานิคาสุขีตระมหาลันตุสัพเพปตระายาอนุทิศายะอนัลิยาเวรามยาปจานิคา สุขีธนามิหารันตุสเปตกินายะทิศสัยญาอนาลิยาเวลามยาปชานิคาสุขีตนามิหารันตุสเปทิมายะทิศสัยแตอนาลิยาเวลามียาปชานิคาสุขีธนามิหารันตุสเปวบริมายาทิสัยยอนัลิยาเวลามยาปชานิคาสุขีตนามิหารันตุสเปปพิมายาทิสัายเหว่าเวลามยาปชานิคาสุขีนามิหารันตุสเปปฏิมายะทิสายเทว่าเวลามยาปชานิคาสุขีตนามิหารันตุสเปตรายะทิสัยาที่เหว่าเวลามิยาปชาณิฆาส ยาเทว่าเวรามยาปชานิกาสุขีตารรมิหารันตูสเปปจิมายะอนุทิสายญาตว่าเวลามยาปชานิกาสุขีตารรมิหารันตูสเปปจิมายะอนุทิสายญาตว่าเวลามยาปชา นี่ค่ะสุขีตนะมิหารันตุสเปตตุลายะอนุชิตสายะเทวาเวราเมญปัจชานิ่ค่สุขีตนะมิหารันตุสเปตทักินายะอนุทิตสายะเทวาเวราเมญปัจชานิ่ค่สุขีตนะมิหารันตุสเปตเฮธิมายะทิศสายะเทวาเวราเมญปัจชานิ่ค่สุขีตนะมิหารันตุสเปปริมายะทิศสายะเทวาเวราเมญปัจชานิ่ค่สุขีตนะมิหารันตุสเปปริทิมายะทิศสายะมนุสสาเวราเมญปัจชานี่ค่ะสุขีตนะมิหารันตุสเปปริจิมายะทิศสายะมนุสสาเวราเมญปัจชานิ่ค่สุขีตนะมิหารันตตุุสสเาายยะะทิมน เวลามียปชาอนนีคาสุกิตรรมิหารันตุสเปทักินายาทิสัยยะมนุสย์เวลามียปชาอนนีคาสุกิตรรมิหารันตุสเปปฏิมายานุสิษายะมนุสย์เวลามียปชาอันนีคาสุกิตรรมิหารันตุสเปปชิมายานุสิษายะมนุสย์เวลามียปชานนีคาสุกิตรรมิหารันตุสเปทัินายานุสิษายะมนุสย์เวลามียปชาอันนีคาสุกิตรรมิหารันตุสเปทักินายานุสิษายะมนุสย์เวลามียปชาอนนีคาสุกิตรรมิหารันตุสเปทักินายานุสิษายะมนุสย์เวลามียปชาอันนี้คาสุกิธรรมิ สุกีตรนักรายหารันตุสเปย์ทีมายาทิสานยะมนุษสาเวราเมยะปจานีคาสุกีตรนัรายหารันตุสเปย์ปริมายาทิสานยะมนุษสาเวราเมยะปจานีคาสุกีตรนัรายหารันตุ

ธนบิหารันตุสัพเพตักินายะนุสิษายะวินิปติกาเวลามียาปจานิคาสุขีธนบิหารันตุสัพเพที่มายะทิศายะวินิปติกาเวลามียาปจานิคาสุขีธนบิหารันตุสัพเพปบริมายะทิสายะวินิปติกาเวลามียาปจานิคาสุขีธนบิหารันตุอิเมหิทศากะริทิศาพลนาเมตานเจตนุติสัพเพสังวรพานังปีวนาวเจตวะปีวนายะอุปกาตังวเจตวะอนุปกาเตนะสันตาปังวเจตวะอสันตาเปนะปริยทานังวเจตวะปาลียา ฐานนนวิเหตสามวิเทศว่าวิเหสายสัพเพสัตตาเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิจตตาโหตุมาทุติจตตาติอเมหิทัสสหกเลหิสัเพสัตตาเมตายาติเมตตังธรรมังเจตยะติติเจโตสัพพะปยาปะทะปะริยุทธาเนหิอุจจติติมิมุติเมตาเจโตมิมุติจาติเมตาเจโตมิมุติเมตาปรมาวิหารภาวนานิขิตา บทที่สิบเก้าเถรวัตาอุญญา,าิสกตาทุกขปตตาจะนิทุกขะพยาปตตาจะนิพยาโสกปตตาจะนิโสกหตูสัมเพป,ปิปานิโนเอตาวัตตาจอังเฮหิสัมปะตงังปุญญาสัมปตัตังสังสเพเทวามุ นุโมทันตุสัพพสัมปติทิาทานังทันตุสัทธายาสีลังละกขันตุสัพพตาภาวนาพิรุตาหตุขันตุเทวตาตตาสัพเพพุทธาภรัพตาปเจกนันตยังพลังอรหันตานันตเตชนะลักขันพันธมิสสะปะโสสัพเพพุทธาภรัพตาปเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะลัขันพันธมิสสะปะโสสัพเพพุทธารัตาปเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเตชา นั S <S <ess> ่นละขังพันธมิสัพพปโสสัพเพพุทธาพระรัตนปฏิเจตนันต่ยังพลังอรหันตานันตเตชะนั่นละขังพันธมิสัพพปโสสัพเพพุทธาพระรัตนปฏิเจตนันต่ยังพลังอรหันตานันตเตชะนั่นละขังพันธมิสัพพปโสสัพเพพุทธาพระรัตนปฏิเจตนันต่ยังพลังอรหันตานันตเตชะนั่นละขังพันธมิตรสับปโซ ด้วยนุภาพแห่งสัจธรร,รมนุภะพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระตาติดด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสุภรพระปริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอคุ้มเจ้าทุกไปทั้งตัวขอให้ว่าข้าพเจ้าเจริญทั้งฐานโลกและฐานธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธย,ยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนึ่งมนต์ให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุบางคนว่าปิดตาเจ้าเศรษฐีเรียนเจ้าเศรษฐีเรียนไหวโผตลอดจนวัตถุบางคนนั้นโกที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยนุภาพแห่งพราปริสจงสำเร็จสักดิสิทุประการคือสาธุสาธุสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการ ส่วนม์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีเจ็ดศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากวัฏจะไปทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จจะเลยรู้เรื่องอะไรที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมรรคหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยเท้าสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการมิปัสสนากรรมฐานเจริญปัญญาญาณและเจริญด้วยตตุพิธพพรใครทั้งสี่อเขื่อยุวนาสุขาพระเตือนขอหนุ่มโหรธนาธุสาธุ